สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผม MalagorMan และภาพยนตร์ที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า The Mountain Between Us ปี สองพันสิบเจ็ด วันนี้ผมมีโปรดีๆมาแนะนำ นั่นก็คือ Netflix Premium โดยทีมงาน NF Theater ในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติ สี่ร้อยสิบเก้า บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้เลือกชมมากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่อง คอเป็นหนังนี้ไม่ควรพลาดเลย และก็ยังมีคอนเทนต์ต่างๆอีกมากมาย รองรับทุกแพลตฟอร์มและก็ทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา โดยที่ประวัติการดูของเรานั้นจะไม่สูญหาย และวิธีสมัครก็ง่ายแสนง่าย เนื่องจากมีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา โดยไม่มีสัญญาณผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ไม่ต้องหาเพื่อนมาหารให้ยุ่งยาก โดยใช้เพียงแค่ ไอ ดี ไลน์ เพียงอย่างเดียวเท่านั้น สำหรับใครที่มีอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถย้ายค่ายมาดูกับพวกเราได้ และถ้าบอกว่ามาจากช่อง MalagorMan เนี่ยก็สามารถลุ้นรับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาททุกสิ้นเดือน ถ้าหากสนใจก็คลิกไปที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ กับ Netflix NF Theater ณ สนามบินไอดาโอ อเล็กซ์ มาติน เธอถูกยกเลิกเที่ยวบิน เนื่องจากสภาพอากาศแปรปรวน ในตอนนั้น เธอกำลังจะบินไปแต่งงานที่เดนเวอร์ และด้วยความที่กลัวว่าแฟนหนุ่มกับญาติๆจะเป็นห่วง เธอก็เลยสัญญากับพวกเขาว่าจะหาทางไปให้ทัน ในขณะเดียวกัน หมอศัลยกรรมแพทย์สมองเบนบาร์ก็ประสบปัญหาเดียวกัน หลังจากเที่ยวบินของพวกเขาทั้งคู่ถูกยกเลิก อเล็กก็เลยตัดสินใจจะจ้างนักบินส่วนตัวที่มีชื่อว่าวอเตอร์ เพื่อที่เธอจะได้ไปแต่งงานให้ทัน ส่วนเบนก็จะได้ไปทันนัดผ่าตัดฉุกเฉิน ในระหว่างที่อยู่บนเครื่อง อเล็กก็ชวนเบนคุยตามประสานักข่าวทั่วไป แต่ทว่าหลังจากนั้นไม่นาน มันก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เมื่อวอเตอร์เกิดสภาวะเส้นเลือดในสมองแตกอย่างกระทันหัน ทำให้เครื่องบินที่ทั้งคู่นั่งมานั้น ตกลงกลางภูเขาน้ำแข็งทันที อเล็กที่เห็นแบบนั้น เธอก็ตกใจกลัวจนสุดขีด แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ หลายชั่วโมงผ่านไป แบนที่ได้สติขึ้นมาเป็นคนแรก เขาก็รีบเช็คอาการของเพื่อนร่วมทาง ซึ่งเขาก็พบว่าอเล็กเธอยังมีชีวิตอยู่ แต่วอเตอร์นั้นโชคร้าย เพราะเขาได้เสียชีวิตตั้งแต่อยู่บนเครื่องแล้ว หลังจากนั้น เบนจึงรีบปฐมพยาบาลให้กับอเล็ก เพราะเธอได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ขา ในเช้าวันต่อมา เขาก็เอาร่างของวอเตอร์ไปฝัง และพยายามจะหาทางออกไปจากที่นี่ แต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะเป็นไปไม่ได้เลย เบนจึงกลับไปดูแลอเล็กที่บนเครื่อง ซึ่งทันทีที่อเล็กได้สติขึ้นมา เธอก็คิดว่าตัวเองคงจะไม่รอดซะแล้ว และเธอก็ไม่อยากเป็นตัวถ่วงของเบน เธอก็เลยขอให้เขาไปขอความช่วยเหลือ โดยการทิ้งเธอไว้ที่นี่ เพราะเธอเชื่อว่าถ้าทำแบบนั้น เบนจะมีโอกาสรอดมากกว่า และเนื่องจากวอเตอร์เขาไม่ได้แจ้งแผนการบินจึงไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาประสบอุบัติเหตุอยู่ที่นี่หลังจากนั้นเบนจึงมุ่งหน้าไปยังยอดเขาที่อยู่ไกลๆเพื่อดูว่าตอนนี้พวกเขาจะมีหนทางรอดบ้างหรือเปล่าซึ่งระหว่างที่เบนไม่อยู่อเล็กก็อยู่กับหมาของวอเตอร์ที่รอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิดเช่นกันและเธอก็ได้ฟังข้อความเสียงจากภรรยาของเบนซึ่งภรรยาของเบนก็ได้บอกว่าเธอดีใจมากที่ได้มีช่วงเวลาที่ดีกับคุณนั่นทำให้อเล็กสงสารเบนมากที่ต้องมาตกอยู่ในสถานการณ์เสี่ยงตายแบบนี้ส่วนตัวเธอเองนั้นก็น่าสงสารไม่ต่างจากเขาทั้งด้านของเบนหลังจากพยายามดันด้นมาจนถึงยอดเขามันก็ทำให้เขาสิ้นหวังทันทีเนื่องจากรอบตัวเขานั้นเต็มไปด้วยภูเขาน้ำแข็งที่อยู่จนไกลสุดลูกหูลูกตาแต่แล้วในทันใดนั่นเองเสียงพลุฉุกเฉินก็ได้ดังขึ้นเขาจึงรีบกลับไปหาอเล็กที่เครื่องบินก่อนจะพบว่าเสือภูเขามันบุกเข้ามาโจมตีแต่ก็โชคดีเป็นอย่างมากที่หมาของวอเตอร์ช่วยปกป้องเธอเอาไว้เธอก็เลยยิงพลุใส่ปากของมันจนตายในตอนนั้นเบนชมอเล็กอย่างไม่หยุดปากว่าเธอนั้นทำได้ดีเป็นอย่างมากเพราะเธอทำให้เขาและเธอมีอาหารกินประทังชีวิตไม่ต่ำกว่าสิบวันในคืนวันนั้นระหว่างที่ทั้งคู่กำลังจะกินมื้อค่ำอเล็กก็ถือโอกาสถามถึงภรรยาของเบนทว่าเบนก็เลี่ยงที่จะตอบแล้วหันไปทำแผลที่ขาให้กับเธอแทนหลังจากนั้นไม่นานทั้งสองก็เริ่มโต้เถียงถึงเรื่องขอความช่วยเหลือเพราะเบนคิดว่าการรอความช่วยเหลืออยู่ที่นี่มันน่าจะเป็นหนทางที่ปลอดภัยที่สุดแต่อเล็กกลับคิดว่าทั้งคู่จะต้องทำอะไรสักอย่างไม่ใช่รออยู่ที่นี่เฉยๆเพราะมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยเบนก็เลยบอกอเล็กไปว่าคุณมันเห็นแก่ตัวผมต้องมาติดอยู่ที่นี่ก็เพราะคุณถ้าคุณไม่ชวนผมขึ้นเครื่องบินมาด้วยผมคงมีโอกาสรอดมากกว่านี้พอรุ่งเช้าเบนก็ตื่นขึ้นมาพบว่าอเล็กกับหมาไม่อยู่แล้วและเธอก็ได้ทิ้งโน้ตเอาไว้ว่าถ้าคุณอยู่ที่นี่คุณจะปลอดภัยส่วนฉันจะไปตามทางของฉันเองขอให้คุณโชคดีนะหลังจากอ่านโน้ตเสร็จเบนก็เริ่มรู้สึกสับสนเป็นอย่างมากและรู้สึกผิดที่เผลอพูดจารุนแรงใส่เธอนั่นก็เลยทำให้เขาตัดสินใจเก็บข้าวของและตามอเล็กไป ทางด้านของอเล็กหลังจากที่ออกเดินทางมาได้สักพักเธอก็เริ่มเดินทางต่อไม่ไหวเพราะแผลที่ขายังไม่หายดีแถมหิมะก็ยังมาหนาขึ้นเรื่อยๆแต่ถึงจะเป็นกระนั้นเธอกลับไม่ได้รู้สึกยอมแพ้แม้แต่อย่างใดและเธอจึงค่อยๆเดินต่อไปในขณะเดียวกันเบนที่ตามรอยเท้ามาเขาก็เจอกับส่วนหางของเครื่องบินที่ตกซึ่งในนั้นมันก็มีเครื่องส่งสัญญาณขอความช่วยเหลืออยู่แต่ก็น่าเสียดายที่มันพังไม่เหลือชิ้นดีหลังจากนั้นเขาจึงตามมาเรื่อยๆจนเจอกับอเล็กและเขาก็ได้ขอโทษเธอกับสิ่งที่เขาพูดไม่ทันคิดซึ่งเธอก็ไม่ได้โกรธและเธอก็ขอโทษเบนคืนที่พูดกระทบกระเทือนจิตใจของเบนหลังจากปรับความเข้าใจกันเสร็จเรียบร้อยทั้งคู่ก็ได้ออกเดินทางต่อพร้อมกับสุนัขของวอเตอร์หลังจากที่เดินทางมาได้ไม่นานทั้งคู่ก็มาถึงน้ำตกแห่งหนึ่งซึ่งเบนก็ได้บอกกับเธอว่า พวกเราจะต้องกลับไปทางเดิมเพราะถ้าข้ามน้ำนี้ไปพวกเราอาจจะไม่รอดแน่นอนแต่ด้วยความดื้อรั้นของอเล็กเธอก็ยืนยันว่ายังไงเธอก็จะข้ามทั้งสองก็เลยแยกทางกันอีกครั้งแต่พออเล็กมองไปที่แม่น้ำบวกกับอากาศที่หนาวจนเย็นเยือกเธอก็เลยยกเลิกความตั้งใจแล้วกลับไปหาเบนและในคืนวันนั้นทั้งสองคนก็เลยนอนพักในถ้ำแห่งหนึ่งซึ่งอเล็กก็เผลอละเมอและบอกรักแฟนหนุ่มขึ้นมาเพราะเธอค่อนข้างกังวลว่าป่านนี้แฟนหนุ่มของเธอกับครอบครัวจะต้องเป็นห่วงเธออย่างแน่นอนนั่นก็เลยทำให้เบนต้องสละเสื้อแขนยาวของตัวเองให้เธอห่มก่อนจะนอนกอดให้ความอบอุ่นเพื่อให้เธอคลายความกังวลในเช้าวันต่อมาทั้งคู่ก็ได้ออกเดินทางกันอีกครั้งซึ่งในตอนนั้นพวกเขาก็บังเอิญเจอกับพายุหิมะแต่พอผ่านไปได้สักพักเบนก็ได้เจอกับกระท่อมกลางป่าหลังหนึ่งและในระหว่างที่เขาเข้าไปดูในกระท่อมอเล็กก็ตกลงไปในน้ำที่เย็นจัดเนื่องจากน้ำแข็งที่เธอยืนอยู่นั้นจู่ๆมันก็แตกขึ้นมาอย่างกระทันหันเบนจึงรีบทุบน้ำแข็งเพื่อช่วยชีวิตเธอแต่ก็ดูเหมือนว่าอาการของอเล็กจะแย่ลงเรื่อยๆเนื่องจากว่าตัวเธอนั้นทั้งพิษไข้ทั้งเป็นบาดแผลและทั้งอากาศที่เย็นหลายวันต่อมาอเล็กก็ฟื้นจากการเป็นพิษไข้แต่ทว่าร่างกายของเธอในตอนนี้เธอยังไม่แข็งแรงดีสักเท่าไหร่ซึ่งเบนก็คอยดูแลเธออยู่ไม่ห่างหลังจากที่เธอได้สติขึ้นมาเขาก็ได้เล่าให้เธอฟังว่าภรรยาของผมเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวเมื่อสองปีก่อนและผมก็ช่วยชีวิตเธอเอาไว้ไม่ได้พออเล็กได้รู้เรื่องราวของเบนเธอก็เข้าใจความรู้สึกของเขาเป็นอย่างดีและในช่วงเวลาแห่งความอ่อนแอทั้งคู่ก็ได้เผลอตัวเผลอใจและจัดหนักอย่างเมามันสนั่นเตียงซึ่งหลังจากเสร็จกิจกรรมเข้าจังหวะอเล็กก็ถ่ายรูปของเบนเก็บไว้ในความหลงไหลก่อนที่ตัวเธอนั้นจะตัดสินใจขอให้เบนทิ้งเธอไว้เพราะเธอคิดว่าเขาจะอยู่ที่นี่ตลอดไปไม่ได้ถึงแม้ว่าเบนจะไม่ยอมทิ้งเธอแต่เขาก็ต้องไปหลังจากที่ทั้งคู่ลากันอยู่สักพักเบนก็เริ่มออกเดินทางต่อแต่ทว่าก็เดินทางไปได้ไม่ไกลเขาก็ต้องกลับมาหาอเล็กที่กระท่อมแล้วพาเธอกลับไปด้วยกันเพราะตัวเขานั้นไม่อยากจะทิ้งใครไว้ข้างหลังอีกแล้วหลังจากที่ทั้งคู่เดินฝ่าหิมะมาด้วยความยากลำบากก่อนจะแวะพักใต้ต้นไม้แห่งหนึ่งเพราะอเล็กเดินต่อไม่ไหวอีกแล้วซึ่งในตอนนั้นนั่นเองเบนก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างพอเดินมาดูเขาก็พบว่ามีโรงงานตัดไม้อยู่ในตีนเขาและมันก็ทำให้เขาดีใจมากเบนจึงรีบมาบอกข่าวดีกับอเล็กแล้วค่อยพาเธอเดินลงจากเขาเพื่อไปขอความช่วยเหลือทันทีแต่ในตอนนั้นนั่นเองพวกเขาก็พบว่าหมาของวอเตอร์ได้หายไปเบนก็เลยไปตามมันซึ่งทันทีที่เขากำลังจะกลับไปหาอเล็กเรื่องไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นเพราะเขาดันเดินไปเหยียบกับกับดักหมีเมื่ออเล็กเห็นแบบนั้นเธอจึงรีบหอบสังขารของเธอลงไปขอความช่วยเหลือจากรถบรรทุกหลายวันผ่านไป เบนก็ตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาลท้องถิ่น ซึ่งทันทีที่เขาได้สติ เขาก็รีบไปเยี่ยมอเล็กทันที เบนดีใจมากที่เห็นเธอดูดี และแข็งแรงขึ้นมาเป็นอย่างมาก แต่ทว่าพอตัวเขาได้เห็นสามีของอเล็กปรากฏตัวขึ้น เบนก็ทำตัวไม่ถูก เพราะตัวเขานั้นเริ่มตกหลุมรักอเล็กตั้งแต่เสียตัวมาด้วยกัน พอรักษาตัวจนหายดี เบนกับอเล็กก็ต่างแยกย้ายไปใช้ชีวิตเป็นของตัวเอง แต่ก็ดูเหมือนว่าอเล็กจะไม่ได้แต่งงานกับว่าที่สามี เพราะหลังจากที่เธอกลับมา เขาก็รับรู้ได้ว่าเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ซึ่งในระหว่างนั้นเอง อเล็กก็พยายามติดต่อหาเบน แต่เขาก็ไม่ยอมรับสาย เพราะไม่อยากเป็นมือที่สาม จนกระทั่งอเล็กได้ส่งรูปถ่ายที่เธอถ่ายไว้ตอนที่ติดอยู่บนภูเขามาให้ พร้อมกับแนบข้อความมาบอกว่า มีแค่คุณเท่านั้นที่เข้าใจ ซึ่งนั่นมันก็กระตุ้นให้เบนติดต่อกลับไปหาอเล็กในที่สุด หลังจากนั้นทั้งคู่ก็นัดเจอกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง โดยอเล็กได้เปิดเผยว่า ในตอนนี้เธอได้เปลี่ยนอาชีพมาเป็นครูพาร์ทไทม์ เพราะหลังจากเหตุการณ์นั้น เธอก็กลัวการขึ้นเครื่องบินไปเลย ส่วนเบนก็เป็นที่ปรึกษาคลินิกในลอนดอน เพราะมือที่ถูกน้ำแข็งกัดยังฟื้นตัวไม่ดีพอสำหรับการผ่าตัด เบนบอกว่าที่ผมไม่โทรหาคุณ เพราะคิดว่าคุณแต่งงานแล้ว อเล็กก็เลยสารภาพความในใจว่า ฉันแต่งงานไม่ได้ เพราะว่าในตอนนี้ฉันได้ตกหลุมรักคุณไปแล้ว แต่ฉันคิดว่ามันคงไม่ใช่ความรักจริงๆหรอก เพราะตอนนั้นมีแค่ฉันกับคุณที่ติดอยู่บนเขา และคุณก็เป็นคนบอกฉันเองว่า หัวใจเป็นแค่กล้ามเนื้อชิ้นหนึ่ง ฉันไม่รู้ว่าพวกเราจะอยู่ด้วยกันอย่างไรในโลกแห่งความเป็นจริง หลังจากนั้นทั้งคู่ก็กอดลากัน และก็แยกย้ายไปคนละทิศคนละทาง แต่ทว่าในขณะที่เบนกำลังจะเดินจากไป ทั้งคู่ก็รู้สึกกระอักกระอ่วนใจ จนสุดท้ายก็หันหลังวิ่งกลับมาหากัน ซึ่งในเสี้ยววินาทีก่อนที่ทั้งสองจะสวมกอดกันนั้น หนังก็ตัดจบลง